คนวันนี้เราจะพามาลื้อน็อตนะคะ
ดูน็อต
เดี๋ยวเราจะจัดโปรกันนี่มันยุดซ่อนอยู่ตรงนี้
หุย
โอ้โห
เป็นหลัก สีมากเลยตัวละ
เจ็ดสีมันนี้เจ็ดแสงนะเธอ
ไปไป นี่
โอ้โห ยังเพียบอยู่เลยตอนแรกเราคิดว่าแบบว่าจะหมด
เอาเราวันนี้เราจะไปจัดตะกร้าหนึ่งพอไหม
ฮะยังไม่พอยังไม่พออีก ไหนมีอะไรบ้างขอส่องก่อนหุยมีสีสีด้วย
ไม่ตรงนี้ก็มี
อืม
นะครับโอ้ยเป็นกล่องเพียบเลยเดี๋ยวเราเป็นกล่องไปเรียงหน้าร้านนะครับอู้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 
อืม ใช่
นะครับ
นี่ ฝากติดตามด้วยนะคะทุกคนเร็วๆนี้เดี๋ยวเราจะทำคลิปให้นะ
อืม
นี่
อือหือกล่องแตกก็มีนะครับ อุ้ยอันนี้น็อต เบเกอร์นะครับ
อือหือ
อุ้ยเยอะมากเลยนี่กล่องมันแตก ดูดิ
โอ้
เอาไปให้หมดนะครับ เอาแค่นี้พอมั้งหรือจะก้านี้เลย ลูกค้าว่าไงอันนี้ที่แบบของค้านะครับ เราดูเพิ่มก่อนนี่ก็เป็นของเพิ่มด้วย
ล้วงไปนู่น
นี่เอาไปก่อนนะ
ชิง
โอ้โหแม่ค้าอยากลื้อเนี่ย
อืม ก็บอกพ่อค้าลือไม่เร้าใจเลยอ่ะ
อ่ะลื้อเองเลยลื้อมาใส่มาเอาอะไรมั่งเอามาเดี๋ยวค่าถ่ายเดี๋ยวดูกันเลยมาครับ